จ้าสวัสดีจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องช่อน Channel อีกตามเคยเนาะจ้า มื้อนี้ช่องน้องช่อน Channel ก็มีแนวทางหวยหุ้น3รัฐของวันที่15เมษายนก็มีมาให้คือเก่าเนาะจ้า ถึงหุ้นอังกฤษ หุ้นเยอรมัน และก็หุ้นรัสเซียจ้าแต่ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทาง ช่องน้องช่อน Channel ก็มาขอกำลังแรงใจ จากผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซ่อนจ้า ก็ขอให้ซอยกดไลค์ กดแชร์กดติดตาม ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจ กับช่องน้องช่อน Channel อีกช่องหนึ่งแน่เด้อจ้า ขอบคุณจ้า ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทางเราก็มาเบิ่งรายงานผลก่อนเนาะจากของหุ้น3รัฐที่เราให้ไป วันที่ 14 เมษายนเนาะว่าผลออกตัวใดก็ไปเบิ่งผลหุ้นอังกฤษกันก่อนเนาะจ้ะเฮาก็ให้ไปฟัน 3 วิ่งรูด4กับ 3 ผลที่ออกมาบนออก 638 ล่างออก 58จ้ะเฮาก็เข้าบนเนาะจ้ะเนาะเป็นตัวฟันวิ่งรูด3ก็ออก 38เนาะจ้ะเป็นจังได๋แน่นอจ้ะสำหรับผู้ที่มาติดตามชมคลิปน้องซ่อน Channel จ้ะได้เอาไปเป็นแนวทางได้หลายได้น้อยกันบ่ก็ดีใจนำเนาะจ้ะก็เข้าบนกันไป แล้วก็มาตรงกับตัวนี่น้ำเนาะจ้ะเนาะก็คือเป็นตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวเนาะจ้ะ ก็ดีใจนำเนาะจ้ะเนาะสำหรับผู้ที่ได้เอาไปเป็นแนวทางเนาะจ้ะเฮาก็เบิ่งผลหุ้นอังกฤษไปแล้วก็ไปตามต่อเลยนะจ้ะสำหรับผลหุ้นเยอรมันว่าผลออกตัวใด สำหรับหุ้นเยอรมันเนาะจ้ะเฮาก็ให้ไปฟัน7วิ่งรูด8กับ7ผลที่ออกมาบนออก385ล่างออก41จ้ะเฮาก็เข้าบนเนาะจ้ะเนาะเป็นตัว วิ่งรูด8ก็ออก85เนาะจ้ะเป็นจังได๋แน่นอจ้ะสำหรับผู้ที่มาติดตามชมคลิปน้องซ่อนจ้ะได้เอาไปเป็นแนวทางได้หลายได้น้อยกันบ่ก็ดีใจนำเนาะจ้ะก็เข้าบนกันไป ก็เบิ่งผลหุ้นเยอรมันไปแล้วเนาะจ้ะก็ไปตามต่อเลยเนาะสำหรับผลหุ้นรัสเซีย ว่าผลออกตัวใดเนาะจ้ะ สำหรับหุ้นรัสเซียเฮาก็ให้ไปฟัน6วิ่งรูด7กับ6ผลที่ออกมาบนออก739ล่างออก50จ้ะเฮาก็เข้าบนเนาะจ้ะเนาะเป็นตัววิ่ง7ก็ออก739เป็นจังได๋แน่นอจ้ะสำหรับผู้ที่มาติดตามชมคลิปน้องซ่อน Channel จ้ะเดี๋ยวไปเป็นแนวทางได้หลายได้น้อยกันบ่ก็ดีใจนำเนาะจ้ะก็เข้าบนกันไป ก็เบิ่งรายงานผลกันไปแล้วก็ไปตามต่อเลยเนาะจ้ะสำหรับแนวทางหวยหุ้น3รัฐของวันที่15เมษายนเนาะจ้ะว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จากกมาตามต่อกันเลยเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางหวยหุ้น3รัฐของวันที่15เมษายนเนาะจ้ะเฮาก็มีแนวทางให้ทั้งหุ้นอังกฤษ หุ้นเยอรมัน แล้วก็หุ้นรัสเซียจ้ะก็มาเบิ่งแนวทางของหุ้นอังกฤษกันก่อน ไปเบิ่งตัวเด่นก็ให้เด่น7กับเด่น8ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดนะจ๊ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟัน7วิ่งรูดก็ให้8กับ7ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อน ตัวเน้นก็ให้72 73 74 75จ้ะไปเบิ่งตัวรอง ตัวรองก็ให้82 83 84 85จ้ะไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวก็จะเข้ายากแน่ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาก็จะแนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่งเฮาก็เบิ่งแนวทางของหุ้นอังกฤษไปแล้วเนาะจ้ะก็ไปตามต่อเลยเนาะสำหรับแนวทางของหุ้น เยอรมันว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จากก็มาตามต่อเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางของหุ้นเยอรมันก็ไปเบิ่งตัวเด่น ก็ให้เด่น7กับเด่น8ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟัน7วิ่งรูดก็ให้8กับ7ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้75 76 77 78จ้ะไปเบิ่งตัวรอง ตัวรองก็ให้85 86 87 88จ้ะไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวก็จะเข้ายากแน่ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาก็จะแนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่งเฮาก็เบิ่งแนวทางของหุ้นเยอรมันไปแล้วเนาะจ้ะก็ไปตามต่อเลยเนาะสำหรับแนวทางของหุ้นรัสเซียว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่ เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า ก็มาตามต่อเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางของหุ้นรัสเซียก็ไปเบิ่งตัวเด่นก็ให้เด่น4กับเด่น5ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟัน4วิ่งรูดก็ให้5กับ4ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้42 43 44 45จ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้52 53 54 55จ้ะไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวก็ให้เล่นไปกราฟนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวก็จะเข้ายากแน่ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่งเฮาก็เบิ่งแนวทางกันไปแล้วเนาะจ้ะ เป็นจังได๋เนาะจ้ะมื้อนี้ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอน ชาแนลจ้ะเบิ่งแนวทางหวยหุ้น3รัฐของวันที่15เมษายนกันไปแล้วเนาะจ้ะ เบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันแล้วมีตัวมักตัวชอบถูกอกถูกใจกันบ่เนาะจ้ะ มักชอบตัวใดเฮาก็สามารถเอาไปเสริมเป็นแนวทางใด เพื่อเฮาจะได้เอาไปเล่นเน้นหนักเน้นเบา ตรงกับเลขที่เฮาคิดไว้ ท้ายนี้ช่องน้องซอน ชาแนลก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซ่อนจ้ะ ก็ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้า พบกันใหม่ ในคลิปหน้า คลิปนี้ช่องน้องซอน ชาแนลก็ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า